ผมว่าโควิดมันเป็นแค่ ตัวเร่ง คือก่อนหน้านี้เราก็จะเจอสิ่งที่เราเรียก digital disruption อยู่แล้ว จริงๆ ประเทศไทยเจอเยอะกว่านั้นฮะ เจอภัยเศรษฐกิจอีกนะครับ แล้วก็โควิดอ่ะมันยิ่งมาเร่งทำให้การทำธุรกิจเดิมเนี่ยมันมันเหมือนจะใช้ไม่ค่อยได้ละนะครับ เพราะว่า โควิดมาเร่งให้เกิดพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ รวมถึงเทคโนโลยีที่เข้ามาเยอะ ผมคิดว่าหลังโควิดถ้า เห็นชัดๆเลยก็คือว่าทุกคนเข้าสมาร์ทโฟนกลายเป็นทุกอย่างละธุรกิจเดิมที่ที่ไม่ไม่สามารถปรับตัวหรือว่าแข่งขันกับสิ่งนี้ได้เนี่ยก็จะมีผลกระทบเยอะ สงครามนี้ผมคิดว่าผมเรียกว่าเป็น attention war ยุคนานละเราเราจะ แย่งชิงทรัพยากรที่สำคัญและใครได้ก็จะชนะ เช่นสมัยก่อนเราก็อยากอยากได้พื้นที่ที่ดินเราถึงจะรบกันมีสงครามแล้วเราก็จะจะไปยึดที่เขานะครับอพอผ่านยุคเกษตรกรรม เพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราต้องได้ที่เพื่อทำการเกษตร ต่อมาเนี่ย ช่วงอุตสาหกรรมเราเราพยายามจะอยากได้แรงงาน แรงงานตรงไหนราคาถูก เราก็จะย้ายไปทรัพยากรมันก็จะงอกเงยตามแรงงาน ตอนนี้พอมีเทคโนโลยีมีสมาร์ทโฟนมีโซเชียลมีเดียมันเป็นยุคของการแย่งชิง attention ก็คือว่าทรัพยากรที่สำคัญที่สุดและจำกัดมากเพราะมันมีเท่ากันคือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มันไม่งอกมากกว่านี้แล้ว ดังนั้นเนี่ยใครได้ attention แพ้ชนะกันอยู่แถวๆนี้ผมยกตัวอย่างเช่น Netflix บอกว่าเราจะเขาจะสู้กับเวลานอนใช่ไหมฮะซึ่งซึ่งมันไม่ได้ชนะใครแล้วมันจะชนะเวลานอนด้วยเพราะเวลานอนมันก็คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง Netflix เมื่อสักไม่กี่เดือนที่ผ่านมาประกาศว่าเขาอะแพ้สงคราม attention ให้ Fortnite ซึ่งเป็นเกมที่ฮิตมากที่อเมริกา เพราะ Fortnite มันดึงคนไปเล่นได้กว่า Netflix ล่าสุดผมได้ยิน Adidas บอกว่าเฮ้ยคู่แข่งเราคือ Netflix นะเพราะว่าถ้าคนดู Netflix เยอะๆจะไม่ซื้อชุดกีฬาออกไปวิ่ง เนี่ยคือมันแย่งกันอย่างเงี้ยสงครามเนี่ยผู้ที่ชนะก็คือไอ้คนฉลาดฉลาดอยู่บนสมาร์ทโฟนนี่แหละใช่ไหม Google Facebook พวกนี้เขาเก่งในการดึง attention ลูกค้าพอหรือว่า consumer พอเขาเจออะไรใหม่ๆ เจอออนไลน์ เจอสิ่งเจอโควิดทำให้เขาได้ประสบการณ์ใหม่ ความคาดหวังเขาสูงขึ้นเยอะ ความคาดหวังสูงขึ้นเยอะ เราปรับตัวไม่ทันไอ้ตรงช่องว่างเนี่ยที่เรียกว่าหนึ่งมันคือมันเกิด pain มันเกิด pain ไอ้ pain นี่แหละที่นำมาสู่ disruption พอลูกค้าเขาเจ็บปวดมากๆเขาจะมันต้องมีคนหา solution ที่ทำให้ทำให้เขา fulfill เขา ตรงนี้ที่เรียกว่า disruption ในในความหมายผมนะมันอาจจะเกิดจากใช้เทคโนโลยีช่วย บางทีก็ใช้เรื่อง service ช่วย บางทีก็ใช้เรื่องเรื่องอะไรหลายอย่างช่วยให้ให้ pain นี้มันหายไป อันนี้ผมคิดว่ามันเกิดจาก attention war เกิดจากเทคโนโลยีที่ทำให้ consumer behavior เปลี่ยน ผมชอบโมเดลของ McKinsey เวลาคิดเรื่องโควิด McKinsey เขาแบ่งไว้ ห้า step อันแรกเขาเรียกว่า resolve ก็คือว่าปัญหาระยะสั้นเวลาเราเจอโควิดใหม่ๆเนี่ยเราตกใจตกใจต้อง resolve ก่อนเลย inventory เน่าแล้วร้านปิดทำไงดีต้องขายอะไรอันนั้นผมเรียกว่า resolve แก้ปัญหาเฉพาะหน้า งดลดเงินเดือนคนกระทันหันอะไรก็ว่าไป อันที่สองเขาเรียก resilience พอพอ resolve ได้บ้างแล้วต้องอึด เพราะว่าเงินเข้าน้อยเงินไม่เข้าธุรกิจโครงสร้างเดิมมันจะเอาไม่อยู่หนี้แบงก์เนี่ยกำลังต้องจ่ายดอกเบี้ย ต้องหมุนเงินต้องอะไรไม่รู้ต้องอึดให้รอดจนเห็นแสงสว่างให้ได้ แล้วหลังจาก resolve resilience แล้ว restart เริ่มใหม่ เริ่มใหม่มันต้องเริ่มใหม่ไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเหตุการณ์เปลี่ยนใช่ไหมร้านอาหารก็ต้องเริ่มทำ delivery มากขึ้น ต้องรู้จักแพลตฟอร์ม ต้องทำอะไรมากขึ้น แต่ทุกคนต้องคิดเรื่องที่ สี่ เหมือนกันหมดก็คือเรียกว่า reimagine คือต้องคิดแล้วว่าถ้าโลกมันเป็นแบบนี้เราจะทำอะไรอะ reimagine แล้วยากที่สุดเลยคือ reform คือมันคือการเขย่าโครงสร้างครั้งยิ่งใหญ่เพื่อให้ทันกับ ยุคสมัยพฤติกรรมเทคโนโลยีที่เปลี่ยนไปไม่ง่ายสำหรับธุรกิจดั้งเดิม อันเนี้ยเวลาเราคุยกันเราจะคุยอะไรกันใน ห้า อันนี้ก่อน ทีนี้ reimagine เนี่ย ธุรกิจจะต้องทำอย่างไร ถึงจะคิดคิดใหม่ทำใหม่ได้ คือวันนี้ถ้าเราสั้นๆนะผมชอบเคส reimagine อยู่บางเคสที่จะเห็นว่า reimagine มันต้องใช้อะไรนะฮะ คือผมชอบ The Standard The Standard เนี่ย เขาเป็นตอนนี้เขาเป็นเว็บไซต์ จะเรียกว่าเป็นสำนักข่าวไม่ใช่ออนไลน์และออฟไลน์สำนักข่าวอันดับหนึ่งของประเทศไทยเลยก็ได้นะ เขาเริ่มคิดใหม่หมดเลยว่า reimagine เลยว่าเฮ้ยข้างหน้าอีก สาม ปีเนี่ยคนจะชอบสื่อแบบไหน แล้วเขาก็รับคนที่ถูกต้องเข้ามาแล้วเขาสร้างใหม่เลย ผมว่าหัวใจของ reimagine เนี่ยเริ่มต้นมันอยู่ที่ mindset เลย mindset ขององค์กรนะครับ อันนี้คือเป็นตัวแรกก่อนเลย อย่าพูดว่าองค์กรจะต้องทำอะไร เช่น digital transformation ต้องทำไหมอะไรเนี่ย ผมมาอยู่ที่ mindset mindset ในการที่ รู้ว่าตัวเองไม่รู้อะ ผมว่าความความความสำคัญที่สุดของการเปลี่ยนแปลงองค์กรอยู่ที่ leader ต้องรู้ว่าตัวเองไม่รู้ การที่ยอมรับว่าตัวเองไม่รู้อ่ะ อันนี้ผมว่านี่คือหัวใจหลักของการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างขององค์กรนะฮะ องค์กรเปลี่ยนไม่ได้ส่วนใหญ่เขาจะมองข้างบนแหละ ข้างบนพูดทุกอย่างนั่งหัวโต๊ะแล้วพูดหมดที่ที่พวกภาษาสตาร์ทอัพเขาเรียกฮิปโปคือ highest paid person opinion อ่ะคือพูดพูด เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ฟัง ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าหัวโต๊ะเป็นแบบนั้นเนี่ยมันไม่เปลี่ยนหรอก แล้วถามว่า ไม่รู้อันแรกคืออะไรก่อน ไม่รู้ว่า ลูกค้าเปลี่ยนไปขนาดไหนแล้ว เออคือถ้าเราบอกว่าเรารู้หมดลูกค้าเป็นแบบนี้เราก็จะไม่เปลี่ยน ซึ่งลูกค้าเปลี่ยนมหาศาลจริงๆนะ เราจะต้องยอมรับว่าลูกค้าเปลี่ยนเยอะจนเราไม่รู้ ดังนั้นพอเราไม่รู้เสร็จเราจะต้องเริ่มไปถามลูกค้าไปคุยกับเขาใหม่ไปดู pain ไปดูพฤติกรรมเขาเขาใช้อะไรบ้าง เราจะเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งได้ไง ความอดทนเขามีแค่ไหนแล้ว คือโลกของ การเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันทำให้ expectation หลายๆอะไรหลายๆอย่างเปลี่ยนอย่างแรกนะทุกอย่างมันต้อง now เพราะเรากดดูหนังก็เดี๋ยวนี้ซื้ออะไรก็ได้เดี๋ยวนี้ดังนั้นเนี่ยไอ้เดี๋ยวนี้บางทีมันต้องใช้เทคโนโลยีช่วยเพื่อให้ได้เดี๋ยวนี้บางอย่างมันต้องใช้เรื่องอื่นมันคืออะไรเท่านั้นเองมันนี่คือ transformation ก็คือทำจากรูปแบบเก่าให้เป็นรูปแบบใหม่เพื่อตอบสนอง ความต้องการอันนี้เป็นขั้นต่ำนะคือถ้าเราไม่สามารถทำได้เท่า expectation ก็จะมีคนอื่นมาทำเท่าเราได้แต่ถ้าเราจะเอาชนะเราต้องทำได้มากกว่า expectation อันนี้ยากอันนี้ยากเข้าไปอีกดังนั้นเนี่ยในความไม่รู้ของบริษัทอันแรกเนี่ยต้องเริ่มออกไปถามแล้วว่าลูกค้าเขาเปลี่ยนไปยังไงเราจะปรับตัวยังไงให้ทันเขาผมว่าเป็นเป็นตัวสารตั้งต้นอันแรกของบริษัทเลยในการเริ่มเริ่มออกไปสิ่งที่เอาถ้าพูดถึง ทฤษฎีของฝรั่งนะมันก็คือ ส่วนแรกของ Design Thinking นะก็คือ Empathy คือต้องต้องไปนั่งอยู่ในใจคนเราไม่รู้เราต้องเท่าเขาเราต้องไปฟังเขากลับมาต้องมี Empathy องค์กรต้องเราออกเริ่มออกเดินต้องใช้ตอนนี้เดินได้แล้วโควิดมันมันมันบรรเทาลงไปเยอะเราต้องออกเดินละเราต้องไม่อยู่ที่ที่เดิมต้องไปถามต้องไปฟังฟังเดี๋ยวนี้มันฟังได้ตั้งแต่ไปพูดคุยจนถึงไปดูในตามห้องกลุ่มไลน์ต่างๆห้อง Facebook กลุ่มต่างๆมันก็จะมี conversation ที่เราเรานึกไม่ถึงเราไม่เข้าใจอยู่เยอะนะครับพวกนี้ผมว่าเป็นจุดเริ่มต้นในการที่จะปรับ ปัญหาคือเราจะมี ability to learn ได้อย่างไรทีนี้ถามว่าคนน้องที่จะจบใหม่กับน้องที่อยู่ใน first jobber ซึ่งกำลังเรียนรู้ทักษะอะไรสำคัญ สมัยก่อนเนี่ย ทักษะตัว I เนี่ยเป็นทักษะที่ ที่เราถูกปลูกฝังมาอย่างนั้นว่าถ้าเราเก่ง engineer ต้องเก่งไปเรื่อยๆถ้าเราเรียนหมอหมอเฉพาะทางเรียนไปเรื่อยๆจนเป็นเส้น I แล้วเราจะรุ่งเรืองเองต้องเก่งเป็น I จริงๆมันมาสักพักละรวมถึงตอนนี้ด้วย I ไม่พอแล้วคือมันเป็น I ไม่รอดเขาบอกว่าถ้ายังมียังเด็กๆอยู่ควรจะพัฒนาตัว T ก็คือรู้ลึกแน่นอนเราต้องรู้ลึกอะไรบางอย่าง แล้วแล้วต้องรู้กว้างคือตัว T ต้องเปิดโลกตัวผมเองด้วยที่โตมาวันนี้เพราะว่าตัว Y ตัว Y คือ เราต้องรู้เรียกว่า multi discipline ก็ได้คือเราต้องควรจะต้องรู้อะไรที่มากกว่าหนึ่งสาขาคือแล้วคือแล้วถ้าดีนะในทฤษฎีผมนะถ้าเรารู้แบบเป๊ะๆกับกะกะเช่นเป๊ะๆคืออะไรผมผมผมเป็นสายไฟแนนซ์มาครึ่งชีวิต ไฟแนนซ์คือเป๊ะๆนะใช่ไหม engineer ก็เป๊ะพวกสายวิทย์เนี่ยมันสายเป๊ะ สายกากะคือ creativity สายศิลป์ marketing ผมก็ทำ marketing กากะเอาอะความสวยเราก็ไม่ได้ให้คะแนนแบบตายี่สิบปากอะไรคือมันกากะเอาอะมันเป็น feeling มันเป็น storytelling มันเป็นศิลปะ คนที่ ในโลกอนาคตที่ข้อมูลมันล้วงเอาได้จาก Google creativity คือหัวใจฮะคือการเอาสองอย่างมาคละกันคละคละพี่ผมเรียกว่าคละคละเอาเป๊ะกะกะมาคละ เออแล้วมันจะมันมันจะมีไอเดียอะไรที่ประหลาดประหลาดแล้วถ้าเล่าหลาย ๆ ตัวอักษรผมชอบเรื่องตัวอักษรแล้วมันมี I ไม่ได้ เราควรจะเป็น T อย่างน้อย ควรจะเป็น Y แล้วก็ควรจะเป็น X ในที่สุดแล้ว X มันคือ collaboration เดี๋ยวนี้มันต้อง collapse กัน แล้วถ้าเราเป็นศูนย์กลางของตัว X เราคือ leader มันคือ leadership skill ฮะเราสามารถ persuade คนหลากหลาย multi discipline มาทำงานชิ้นหนึ่งร่วมกันได้ไหม คนที่สามารถนำทีมเพื่อทำงานให้สำเร็จชิ้นหนึ่งได้ อันนั้นก็เป็น skill อีก skill หนึ่ง ซึ่งอันเนี้ยถามว่ามันยากไหมยากแน่นอน แต่โลกเดี๋ยวนี้คำหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นเริ่มจะเป็นสัจพจน์ของโลกนี้ก็คือ average is over คือคนที่ทำอะไรได้เท่า ๆปานกลางแพ้แน่นอน